การศึกษาในปัจจุบันพบว่าโรคหัวใจเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ ของผู้สูงอายุ และกำลังเป็นปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ ในกลุ่มผู้ที่มีอายุน้อย เนื่องจากปัจจัยต่างๆ สัญญาณของโรคหัวใจมักเกิดขึ้นสั้นๆ และคาดเดาไม่ได้ เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2566 กลุ่มนักวิจัยนำโดย หงเจียหู วิศวกรนาโนจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ซานดิเอโก ได้พัฒนาอุปกรณ์อัลตราซาวด์ที่สวมใส่ได้ ซึ่งช่วยให้ถ่ายภาพหัวใจได้อย่างปลอดภัยและต่อเนื่องแบบเรียลไทม์ โดยเครื่องอัลตราซาวด์นี้มีขนาดประมาณแสตมป์ มีความยาว 1.9 เซน กว้าง 2.2 เซน และหนาเพียง 0.9 มิล ใช้งานได้แม้ในระหว่างการออกกำลังกาย ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับเครื่องอัลตราซาวด์แบบเดิม อุปกรณ์ใหม่นี้ใช้อาร์เรย์ของทรานสดิวเซอร์เพียโซอิเล็กทริกในการส่งและรับคลื่นอัลตราซาวด์ เพื่อสร้างภาพโครงสร้างและการทำงานของหัวใจอย่างต่อเนื่อง นักวิจัยสามารถรับภาพดังกล่าวได้ แม้ในขณะออกกำลังกายอยู่บนจักรยานที่อยู่กับที่ โดยไม่มีการระคายเคืองผิวหนังแต่อย่างใด หลังจากสวมใส่เป็นระยะเวลาต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ซึ่งแผ่นแปะใหม่มีความยืดหยุ่นพอๆกับผิวหนังของมนุษย์ สามารถยืดได้ถึง 110% ของขนาด หมายความว่ามันสามารถทนต่อความเครียดได้มากกว่าปกติบนผิวหนังมนุษย์ นอกจากนี้เครื่องฉายภาพยังสามารถนำไปใช้กับภาพอวัยวะอื่น เช่น กระเพาะอาหาร ไต ตับ กลุ่มนักวิจัยยังพัฒนาโมเดลการเรียนรู้เชิงลึก ทำให้เกิดรูปคลื่นของดัชนีสมรรถภาพหัวใจที่สำคัญ เช่น ปริมาตรของสโตรก เอาต์พุตของหัวใจ และเศษส่วนการดีดออก เทคโนโลยีนี้ช่วยให้ติดตามประสิทธิภาพของการเต้นของหัวใจแบบไดนามิก พร้อมการปรับปรุงความแม่นยำในสภาพแวดล้อมต่างๆ ทั้งหมดจึงเป็นสาเหตุให้เครื่องอัลตราซาวด์นี้ช่วยให้แพทย์ตรวจพบปัญหาเกี่ยวกับหัวใจในขณะออกกำลังกาย ที่เทคโนโลยีทางการแพทย์ในปัจจุบันอาจเกิดข้อผิดพลาด